สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ วันนี้เช้าวันจันทร์แล้วนะครับตรงกับวันที่18เมษายนพุทธศักราช2565วันนี้เป็นวันขึ้น2ค่ำ เดือน5ปีขานครับท่านผู้ชม ข่าวคราวที่คึกคักก็คือข่าวเช้า เรื่องของรองหัวหน้าพรรคแมลงสาบไปกันใหญ่ครับซัดกันเละหมดในพรรค มาซัดกันเละหมด แล้วการซัดกันเละเนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนได้รู้ ว่าเขามีพฤติกรรมกันเป็นยังไง มันเป็นการประจานให้คนภายนอกได้รู้ เรื่องภายในครับ อย่างเช่นในกลุ่มไลน์เนี่ยไม่มีใครรู้ครับ กลุ่มไลน์ของผู้บริหารพรรคหรือว่าสสพรรคเนี่ย มันมีสมาชิกอยู่36คนมันเป็นกลุ่มเฉพาะใช่ไหมครับ ทีนี้กลุ่มไลน์เนี่ย เขาก็เอามาแฉเอามาเปิดเผยให้นักข่าวฟัง อย่างสสศรีสมรรัศมีเลิกเศษสสบัญชีรายชื่อ ได้เอาข้อความของนายธนัท ธนากิจอำนวยหรือลุงนัท ซึ่งเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง เรียกร้องให้มีการตรวจสอบจริยธรรมกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ ที่สนับสนุนในปรินเข้ามานะใครเป็นผู้สนับสนุนในปรินก็คือนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ให้มาเป็นรองหัวหน้าพรรค แต่ที่แสบสันสวงที่สุดก็คือเรื่องของเจ๊ติ่ง อดีตนักข่าวมัลลิกา บุญมีตระกูล คุณมัลลิกาเนี่ย ไม่ได้เป็นสส แต่ตอนนี้นั่งเป็นประธาน ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของคุณจุรินทร์ คือเป็นคนสนิทของคุณจุรินทร์ว่างั้นเถอะ ก็ออกมาเหน็บแนมครับมัลลิกาออกมาเหน็บแนมยังดุเดือดเลยเมื่อวานนี้จนผู้คนตกใจ บอกว่าพฤติกรรมของคนหนึ่งคนเนี่ย การถูกสอบจริยธรรมทั้งกรรมการบริหาร ซึ่งจะต้องถูกสอบทั้งหมดเหรอเพราะเป็นพฤติกรรมของคนคนเดียว แปลว่าอยากอะไรอยากเปลี่ยนหัวหน้าพรรคใช่ไหม อยากเปลี่ยนกรรมการพรรคใช่ไหมหรืออยากอะไรอยากอะไรอยากอะไร เป็นขบวนการหรือเปล่า เจ๊ติงหรือว่า เจ๊มัลลิกาบอกว่าในฐานะที่ดิฉันเนี่ยเป็นกรรมการบริหารพรรค ใน39คน เรื่องของในปรินเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าผิดถูกยังไงอ๋อ ขนาดนี้ยังไม่รู้เหรอ เจ้าทุกข์ออกมาเต็มไปหมดยังไม่รู้เหรอ ยังไม่รู้เหรอขนาดนี้ยังไม่รู้สึกรู้สาเหรอเจ๊มัลลิกาเจ๊ติ่ง ว่าผิดถูกอย่างไร สังคมกล่าวหากันนะครับ ส่วนเรื่องของกระบวนการยุติธรรมก็ว่ากันไปแต่เวลานี้สังคมได้ตัดสินแล้ว ว่าพรรคแมลงสาบเป็นยังไง มันควรจะแก้ไม่ใช่ควรจะออกมาพลิ้วไปพลิ้วมา พลิ้วไปพลิ้วมา มันควรจะยอมรับความจริงครับในทางการเมืองเนี่ย จรรยาบรรณต้องสูงกว่าคนธรรมดานะเจ๊ติ่ง คุณบอกว่าในฐานะที่คุณเป็นกรรมการบริหารใน39คน เรื่องของในปรินเนี่ยยังไม่รู้เลยผิดหรือถูก พอจะรอผิดหรือถูกนู่นน่ะศาลตัดสินฎีกานู่นน่ะกี่ปีครับหลายปี กว่าจะสู้กันศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลกลางแต่ว่าเจ้าทุกข์เยอะครับ กลัวจะหนีซะก่อน นางมัลลิกาหรือเจ๊ติ่งบอกว่า เรื่องที่คนรู้กันทั้งพรรคว่า คนคนหนึ่งเป็นชู้ของเมียคนหนึ่งมานมนาน ฟังนะครับเรื่องจริงในพรรคเจ๊ติ่งออกมาแฉเลย ออกมาแฉเลยเรื่องที่คนรู้กันทั้งพรรคว่าคนคนหนึ่งเป็นชู้ ของเมียคนคนหนึ่งมานาน แบบนี้ต้องสอบจริยธรรมไหม หรือพวกที่ทำให้คนอื่นเข้าใจว่าเป็นกิ๊กของผัวคนอื่น หรือพวกที่เอาเสื้อไปแขวนไว้บนรถของผัวคนอื่น เพื่อไปงานด้วยกัน หรือให้ผัวคนอื่นขับรถไปรับถึงบ้านตัวเองแบบนี้ เรียกว่าต้องสอบจริยธรรมไหม เจ๊ติ่งมัลลิกาที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่า หรือบางคนเป็นชู้ของผัวคนอื่นมานานจนถึงขั้นสุดๆรู้กันทั้งบ้าน มาวันหนึ่ง เปลี่ยนทางจากผัวของอีกคนมาเป็นผัวของอีกคนหนึ่ง นี่ในพรรคแมลงสาบ แล้วคนนั้น เป็นสสในสภาด้วย แบบนี้เราต้องสอบจริยธรรมไหมล่ะ ใครจะสอบ ถ้าต้องตั้งกรรมการมาสอบจริยธรรมกรรมการบริหารพรรคตั้งเลยสอบมันทั้งกรรมการบริหารนั่นแหละ ใครเอาเมียใครใครซัดเมียใครใคร เป็นชู้กับเมียใครนะแลกเปลี่ยนผัวเมียกันยังไงเอาเลยติง ก็มีหลายคน ออกมาบอกว่าให้ขอโทษประชาชน นะคุณสาธิตวงศ์หนองเตยคุณนิพนธ์บุญยมณีบอกว่าเห็นแก่พรรคเธอ คุณจุลินทร์ก็บอกเป็นคนดันคุณปรินมาเป็นรองหัวหน้าพรรคเอง เรื่องนี่ก็จี้ให้ปปช.สอบทรัพย์สินเฉลิมชัยชินวร เรื่องไกรลีวัฒนกิจอดีต สมาชิกพรรคพลังประชารัฐก็จะให้สอบทรัพย์สินหลานเฉลิมชัยเขาบอกว่าเทียบกันกับคดีคุณเอปรินาเลยชละ เอาตรงนี้เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องใหญ่ แต่เรื่องนี้เป็นกับแกล้ม <coughs> เป็นกับแกล้มเช้าวันนี้ก่อน เป็นกับแกล้มเช้าวันนี้ก่อน เอาอย่างนี้เรื่องที่ฮือฮา กันในระดับโลก ก็คือเรื่องของการจับนายพล3คน ข้อหายาเสพติดที่สหรัฐอเมริกาไปติดในคุก เมืองไทยอาจจะไม่ค่อยมีข่าวนี้ ใครเป็นใครเรารู้กันแล้ว เรารู้กันอยู่แล้ว นะ เอาอาวุธไปขายพม่าแล้วไม่เอาตังค์เปลี่ยนเป็นยาเสพติดส่งไปนอก แล้วก็ถูกแก๊งยากูซ่าที่ทำมาหากินด้วยกันหลอกไปอเมริกา แล้วก็จับ กลางโรงแรมกลาง สหรัฐอเมริกาในรัฐรัฐหนึ่ง ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ย มันมีผลกระทบกับเมืองไทยครับท่านผู้ชม มีผลกระทบยังไง หลายคนเตือนบอกบุญรวี มึงเตรียมรับพายุเศรษฐกิจที่จะได้รับการตอบโต้จาก USA เถอะ มึงเตรียมรับพายุเศรษฐกิจที่จะได้รับการตอบโต้จากสหรัฐอเมริกา จากการที่3นายพลเนี่ยค้ายาเสพติด ซึ่ง มันก็ทันควันครับ ทันควันเลยสหรัฐอเมริกามันเล่นเราเลย โดยการห้ามกล้วยไม้ไทยไปสหรัฐอเมริกาทันทีครับ ยอดส่งออกแม่งหายไปทันทีหลายพันล้าน เวลานี้โรงเลี้ยงกล้วยไม้เริ่มปิดร้างกันเพียบเลย คนสวนกล้วยไม้ตกงานกระนาวเป็นพันๆคน ต่อมาเรื่องอะไรอีกครับ ความทุกข์ของประชาชนทั้งนั้น คือห้ามมะพร้าวน้ำหอม และผลไม้ไทยไปสหรัฐอเมริกา ตอนนี้เป็นยังไง หน้าร้อนอย่างเงี้ยมะพร้าวน้ำหอมต้องขายดีในเมืองไทย ต่างประเทศก็ขายดี ตอนนี้มะพร้าวน้ำหอมเหลือลูกละบาท2 บาท ทั้งที่มันเข้าฤดูร้อน ประเทศสหรัฐอเมริกาเคยผลิตไม่พอขายเขาขายปลีกลูกละ3 เหรียญถึง5 เหรียญ5 เหรียญ5 5เท่าไหร่นะ เอา4คูณไป40 4 5 20ลูกละ200ที่สหรัฐอเมริกา และล่าสุด เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชมสสอเมริกัน เขาเสนอสภา ห้ามนำสินค้าไทยทั้งหมด เข้าไปในอเมริกาเขาเสนอนะครับ รัฐบาลยังไม่ปฏิบัติการ อ้างว่า กองทัพเน่าสนิท กองทัพประเทศกาลาแลนด์นะเน่าสนิท นะค้ามนุษย์เอ่ยยาเสพติดเอ่ยนายพลรวยอู้ฟู่แถมโยงใยไปถึงโอ้โห พวกสีทั้งหลายเนี่ยแต่งเครื่องแบบสีนี่อยู่เหนือกฎหมาย แต่งตั้งสวให้ตนเองเนี่ย ขึ้นมาเป็นนายกหลังจาก โค่นล้มรัฐบาลจากการเลือกตั้ง เขาก็เลยมีการชักชวนทางด้านสหภาพยุโรป EU เนี่ยแบนสินค้าไทยด้วย อ้างเยาวชนอเมริกันเยาวชนยุโรปติดยาเสพติดจากไทยเนี่ยเยอะมาก แถม ทำไงก็แก้ไขไม่ได้ เพราะระดับนายพลของประเทศกาลาแลนด์ทำซะเอง นี่มันเป็นข่าวอย่างนี้ ถามว่าเป็นข่าวปลอมนะมันเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริง ซึ่งมันดังหึ่งไปเลย นะก็ไปเดาเอากันแล้วกันโอ้โหโธ่หัดเดาบ้างสิวะประเทศกาลาแลนด์ประเทศไหนเรา เนี่ย มันเลื่อนเปื้อนมาทางสวนทุเรียนแถวจังหวัดตราดจันทบุรีระยอง เวลานี้อดครวญกันแล้วนะครับสวนทุเรียน เหลือลูกราคาไม่ถึงร้อยไม่ใช่กิโลละไม่ถึงร้อยธรรมดา200ส่งจีนตอนนี้มีปัญหาเรื่องโควิดมีปัญหา หลายอย่างที่เข้ามาซึ่งโดนกีดกันเพราะอะไร เพราะว่า คู่แข่งเราเวียดนามโอ้โหมันปลูกทุเรียนเป็นแสนแสนไร่ อย่าลืมนะเขาขนส่งใกล้กว่าบ้านเรา เขาขนส่งเข้าจีนชายแดนเขาติดกันแต่ของเราจากตราดจากจันทร์เนี่ยมันต้องส่งผ่านไหนไปขึ้นรถไฟเวียงจันทร์คุนหมิง ไปไกลค่าขนส่งแพง ซึ่งตรงเนี้ย หลายคนก็ตกใจผมก็ตกใจว่าเฮ้ยมันถึงคราวแล้ววันก่อนผมคุยกับแม่ค้าทุเรียน ที่มาจาก จันทบุรีแถวท่าใหม่ เขาบอกปีนี้จะดีนู่นเนี่ยผมบอกระวังให้ดีก็แล้วกัน มันมีลางบอกเหตุว่ามันจะเกิดวิกฤตอะไรยังไงขึ้นมา อ่ะ เอาอย่างนี้ ประยุทธ์เขาจะอยู่ต่อ โทนี่พูดหลายครั้งจะกลับบ้าน แล้วเขาบอกเขากลับปีนี้แหละ ลึกๆนี่มีอะไรกัน มีการเจรจาลับกันจริงไหม มันมีหลายเรื่องครับ ที่ทำให้สงสัย มันเป็นเรื่องลึกๆลับๆและลับลวงพรางที่ประชาชนไม่มีทางรู้ได้ ไม่มีทางรู้ได้การเจรจาลับ ระหว่างลุงป้อมกับนายหญิง นี่คือประการแรก การเจรจากันอย่างไรสองคน ถึงขนาดให้ลุงป้อม กับลุงตู่เมินกัน กินเกาเหลากันคนละทาง ลุงป้อมขึ้นป้าย อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งของนายกก็บอกเฮ้ยเขาไม่ได้อยากเป็นนายกทำไมไปขึ้นป้าย ก็ให้ลุงน้องไปลื้อป้าย ริมถนนมิตรภาพหมดเลย ซึ่ง ลูกน้องในพรรคก็ตั้งใจจะชูลุงป้อมเป็นนายก หรือเปล่า ฟังคุณธรรมนัสซึ่งมีข่าววันนี้ บอกว่ารัฐบาลบิ๊กตู่หนาวเศรษฐกิจไทยพลิ้ว คือเอากันตรงๆถ้าประยุทธ์กลับมาเป็นนายกอีกในคราวหน้าเนี่ยธรรมนัสไม่มีโอกาสได้เป็นรัฐมนตรี ฉะนั้นร้อยเอกธรรมนัสก็ต้องดิ้นให้พรรคเศรษฐกิจไทย ดิ้นให้พรรคเศรษฐกิจไทยก็คือประกบกับลุงป้อมพรรคพลังประชารัฐ และประกบกับพรรคเพื่อไทย เพื่อที่จะมีโอกาสไปร่วมรัฐบาล โดยลุงป้อม จะเป็น โซ่เขาเรียกอะไร โซ่ข้อที่3นะในการที่จะ เอาพรรคใหญ่ๆ2พรรคเนี่ย มาเป็นรัฐบาลด้วยกันแล้วก็เคลียร์พรรคเล็กๆออกไป นะ อาจจะเป็นการเคลียร์ประชาธิปัตย์ออกไปเคลียร์ภูมิใจไทยออกไปเพราะ การเป็นรัฐบาลมาจะ 3-4 ปีเนี่ย ลึกๆจริงๆเนี่ยในประยุทธ์เนี่ยมีความรู้สึกไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะว่า กระทรวงเกรด A ไปอยู่กับพวกนั้นหมด กระทรวงที่ทำเงินทำทองไปอยู่กับพวกนั้นหมด ฉะนั้นเมื่อเลือกตั้งใหม่ แน่นอนเขาต้องกวาดกระทรวงคมนาคม ต้องกวาดกระทรวงสาธารณสุขต้องกวาดกระทรวงพาณิชย์มาอยู่ ในโควต้าของหัวหน้ารัฐบาล ตรงนี้แหละครับที่มันเป็นลับลวงพราง ประยุทธ์อาจจะไม่ได้ยกหูคุยกับทักษิณ หรือว่าโทนี่ไม่ได้คุยกับประยุทธ์ แต่ลึกๆถ้าท่านฟังรายการทอล์กโชว์ของทักษิณให้ดี เขาไม่ได้แตะประยุทธ์รุนแรง อย่างเก่งก็บอกเฮ้ยคุณเป็นรัฐมนตรีคุณทำงานแบบรูทีนก็วิพากษ์วิจารณ์ปกติธรรมดา แต่คนที่เป็นโซ่ข้อกลางก็คือเขาชื่อพลเอกประวิตร นี่แหละ ซึ่งบุญคุณต้องตอบแทนแค้นต้องชำระเขามีบุญคุณ กับคุณโทนี่ เขาได้เป็นรัฐมนตรีเขาได้เป็นผู้บัญชาการทหารบกเพราะคุณโทนี่ พลเอกประวิตรนี่แหละ ฉะนั้นตรงนี้ ผมก็มั่นใจว่า มันจะมีการหักกันขึ้นมาหรืออย่างไร หลายท่านอาจจะมองไม่ออกแต่ผมเป็นคนคิดมากเป็นคนมอง และก็เป็นคนดูขยับคือคนเราถ้ามันรักกันจริงมันไม่เกาเหลาหรอกครับ มันรักกันจริงเนี่ย ถ้ามันรักกันจริงกันต้องรักต้องเห็นใจนายกต้องให้เกียรตินายกแต่นี่เรื่องเอาคลิปไอ้เจ้าโบ้เอามาออก คนคุยกันสองคนน่ะ คุณคุยกับผมแล้วคุณอัดเสียงไว้ ถ้าคุณไม่เอาเสียงผมไม่ออกแล้วใครจะรู้ล่ะครับ คุยกันสองคน นะ แล้วก็เอาเสียงไปออก โบ้ เขาก็เป็นคนของนายก อีกคนนึง เขาก็เป็นคนของประวิตร แต่เขาอาจจะเป็นเพื่อนกัน แต่กลายเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันไปตอนนี้ ในวงการเมืองเขาอ่านกันออกครับ และ ที่มีข่าวว่าเพื่อไทยจะไปร่วมพลังประชารัฐหลังเลือกตั้งใหญ่นั่นก็คือเป็นข่าวจริงไม่จริงไม่รู้ แต่คนเขาวิเคราะห์ไงคุณเข้าใจคำว่าวิเคราะห์ไหม หลายคนก็บอกเฮ้ยถ้ามันจริงกูไม่เลือกหรอกงั้น คือเขาไม่พูดหรอกอย่างนี้เลือกซะก่อนแล้ววันหลังค่อยว่ากัน ใครเขาจะโง่ไปพูดแล้ววะกูจะไปรวมกับ ฝ่ายขวาพลังประชารัฐไม่มีใครเขาพูดหรอก เขาต้องเก็บมิดวันนี้ก็เล่นละครกันไปซัดกันไป นะเล่นหน้าฉากก็ต้องเล่นอย่างนี้กันไปแต่ข้างหลังวันข้างหน้าไม่รู้ วันข้างหน้าไม่รู้ ซึ่ง รวมไปถึงการประสานให้คุยกับโทนี่ตู่เนี่ยคุยกัน แต่ผมมั่นใจว่า มีคนประสานแต่ยังไม่ได้คุยกัน แต่คนใกล้ชิด ประยุทธ์กับคนใกล้ชิดโทนี่เนี่ยเขาคุยกันแล้ว แต่จะออกหัวออกก้อยออกซ้ายออกขวายังไงเนี่ยผมไม่รู้ และล่าสุด เรื่องที่ถกเถียงกันก็คือเรื่องยื่นซักฟอก รัฐบาล ทำไมต้องยื่นสิงหา ฝ่ายค้านเขาก็มีเหตุผลเพื่อไทยเขาก็มีเหตุผลของเขาเขาบอกเฮ้ยมันต้องผ่านงบประมาณ66ก่อนจะต้องมีกฎหมายเลือกตั้งก่อน พรรคก้าวไกลเขาก็อาจจะไม่เห็นด้วย เขาบอกเฮ้ยความทุกข์ประชาชนต้องมาก่อน อย่างที่ผมพูดวันก่อน ความทุกข์ประชาชนต้องมาก่อน คนกำลังเดือดร้อน ความทุกข์ประชาชนมันต้องมาก่อนเรื่องของนักการเมือง เรื่องของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ หรือเรื่องของงบประมาณรายจ่ายปี66วันนี้ท่านทราบไหมท่านรู้ไหมว่า ในประยุทธ์เนี่ยใช้งบประมาณแผ่นดินไปเท่าไหร่20 ล้านล้าน ใช้งบประมาณแผ่นดินไป20 ล้านล้านกู้ไปเท่าไหร่ มีคนเขามานั่งคิดเล่นๆว่าเฮ้ยบุรวี เวลานี้เราเสียดอกเบี้ยนาทีละ 500,000 นะ 500,000 บาทนะ เสียดอกเบี้ยนะนาทีละ 500,000 บาทนะ แต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ได้คืออะไรคือความล้าหลัง คือความถดถอยคือความล้าหลังคือความสิ้นหวังของพี่น้องประชาชน พี่น้องไม่ได้มีความหวังอะไรเลย ในประยุทธ์ไม่ประสีภาษา อีจบเศรษฐศาสตร์หรือเปล่าแต่หาญกล้ามานั่งเป็นประธาน เป็นหัวหน้าเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดนี้ เวลานี้ประชาชนตัวเล็กๆพี่น้องประชาชนที่อยู่ในต่างจังหวัดตาสีตาสาตามาเยมีพี่น้องผมเนี่ย แทบไม่ได้รับอานิสงส์จากการใช้งบประมาณนี้เลย คนจนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มากขึ้น20กว่าล้านคนในขณะที่ทุนใหญ่เจ้าสวงเจ้าสัว แม่งรวยกันสะดือบวม สะสมความมั่งคั่งร่ำรวยบนคราบน้ำตาของประชาชนครับ สะสมความร่ำรวยบนคราบน้ำตาของประชาชนเพราะรัฐบาลไม่เห็นหัวประชาชนแม่งเอาแต่เอื้อนายทุน เอื้อเจ้าสัว พอทีนะครับ หยุดนะครับ เวลานี้คุณละลายงบประมาณแผ่นดินเอาไปโปรโมตตัวเองโปรโมทพรรคตัวเอง ไม่มีผลงานอะไรที่เห็น เป็นรูปธรรมชัดเจน คุณเห็นไหมล่ะ ธนาคารโลกออกมาประจานเศรษฐกิจไทยบอกเฮ้ยแม่งเจ๊งบงทั้งระบบ เพราะรัฐบาล มีแต่ปัญหาโกงกันในรัฐบาลเจ้าหน้าที่ทุจริตเรื่องคาอยู่ในปปช.แม่งเยอะแยะไปหมด เวลานี้คนกำลังใกล้อดตาย ซึ่งมันเกินครึ่งหนึ่งของประชากร ประชากรมี 66-67 ล้านคน 40 ล้านคนเนี่ย 57% กำลังจะอดตาย และคนไทยมีรายได้ต่ำกว่า150 บาทต่อวันนี่ผมไม่ได้พูดลอยๆมันเป็นสถิติมันเป็น รายงานของ ธนาคารโลก เกี่ยวกับเศรษฐกิจในประเทศไทย คลังถังแตกคนจนไม่มีจะกินรัฐบาลกู้มือเติบ7 ล้านล้านผลาญงบประมาณในท่อน้ำเลี้ยง เสร็จแล้ววัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งนี่ไม่วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งนะ ผู้ว่าหมูป่าเคยมาบอกไหม งบประมาณล้านหนึ่ง เอาไปทำแค่ 30% 300,000 อีก 70% นี่แดกกันหมด บ้านเมืองจะอยู่ยังไงครับท่านนายก ขนาดคนระดับผู้ว่าเขาออกมาพูดถ้าไอ้บุญรวีพูดนะท่านอาจจะเชื่อไม่ได้เพราะผมไม่มีราคาอะไรขนาดนั้น ฉะนั้นการคอร์รัปชันทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงรัฐบาลเนี่ย ถูกสื่อต่างชาติรายงานผลการประเมินว่า ไทยเป็นประเทศที่คอร์รัปชันโกงกินเป็นอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งมันฉุดประเทศถอยหลัง เศรษฐกิจพุ่งดิ่งลงเหว การคลังถังแตกคนจนไม่มีจะกิน สอดคล้องกับตัวเลขคนจนที่มันพุ่งสูงขึ้นมากมายถึง 100% โดยเฉพาะคนที่มีรายได้ต่ำกว่า150 บาทต่อวัน เอาสะดือคิดดูเถอะครับ อ่ะเรามาดูข่าวอื่นท่านผู้ชมวันนี้ เอาข่าวอื่นแต่ผมเห็นว่า เรื่องของซักฟอกรัฐบาลเนี่ยต้องมาก่อน เพราะพี่น้องทุกข์ยาก มันก็ต้องเอาปัญหาของประชาชนเนี่ย มาตีแผ่ให้รัฐบาลได้รู้ อย่าให้เขาดูถูกดูแคลนว่าเอ้ยคุณไม่มีอะไรคุณพูดไปก็แค่นั้น จนเขาออกเตรียมออก มาซักฟอกฝ่ายค้าน นะที่เขาเรียกว่า มาชี้แจง แล้วเขาก็บอกว่าเรื่องเขาชี้แจงหมดแล้วแล้วคุณจะเอาอะไรมาพูดล่ะ จริงๆแล้วฝ่ายค้าน มันต้องควบคุมรัฐบาล เอาเรื่องที่รัฐบาลบกพร่องมาพูด ส่วนรัฐบาลความบกพร่องของเขาเนี่ยเขาไม่เอามาพูดหรอกครับ เขาไม่เอามาพูดหรอกครับ เขาเอาแต่ ทำนู่นดีทำนี่ดีทำนั่น ก็มันดีหาอะไรล่ะ พี่น้องประชาชนอยู่กินกันยังไงทุกวันนี้คุณบอกว่าดีนู่นดีนี่ดีนั่นปะโธ่ เอารัฐบาลบิ๊กตู่หนาวเศรษฐกิจไทยพลิ้ว ไม่ขอเป็นกลางตอนนี้ยื่นสอบครองที่ดิน3 สกส3 สสกวน พรรคแมลงสาบ นะโฆษกพรรคเศรษฐกิจไทยบอก พรรคเศรษฐกิจไทยของธรรมนัสเนี่ยไม่เป็นกลางนะ ก็ว่ากันไปแต่เขามั่นใจของเขานะครับ ผมฟังเสข้างทำเนียบแล้วเขาก็มั่นใจของเขาว่า เขาสามารถจะชนะศึกซักฟอกให้รัฐบาลนี้อยู่ยาวได้ ไม่มีความกลางสภาเขาคิดของเขาอย่างนี้นะ ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรใครจะหัวใครใครจะอะไรไงเดี๋ยวผมจะตรวจสอบให้จบกัน เอาความจริงมาแฉให้ดูกัน ว่าทำไมคุณต้องหัวกันหัวเพราะอะไร หัวเพราะคราวหน้าคุณจะไปผสมพันธุ์กันใช่หรือไม่ หลังบ้านรัฐมนตรีเก็บตง <laughs> ตงอะไรล่ะเนี่ย ตอนนี้หลังสงกรานต์แล้ว ก็เรื่องของโควิด ยอดผู้เสียชีวิต จากสงกรานต์นี่ก็ทุบสถิตินะรถคว่ำรถ อุบัติเหตุต่างๆมากมายก่ายกอง แต่สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือเรื่องคลัสเตอร์หลังสงกรานต์เนี่ย หลีกเลี่ยงการพบปะผู้คนนะครับเฝ้าดูอาการตรวจ ATK นะไทยป่วยเป็นอันดับ10ของโลกพุ่งสูงสุด125ราย ก็ดูแลตัวเองนะครับแต่ตอนนี้มันร้อนร้อนผมจนผมก็เป็นหวัดเมื่อวานก็ไปตรวจก็ไม่มีปัญหา นะไม่มีปัญหาเรื่องไอ้โควิดอะไรของผมเนี่ยนะครับ ก็เสียวเหมือนกัน เพราะปรากฏว่าตรวจ TKA นี่ขึ้นขีดเดียว <laughs> ขึ้นขีดเดียวครับ TK นี่ขึ้นขีดเดียว ก็สบายใจไปได้อย่างหนึ่ง ไม่มีแต่ว่าไปเจอความร้อนนั่งอยู่ในห้องมันเย็นเนี่ยมีแอร์ออกไปก็เจอความร้อนก็เป็นหวัดนิดหน่อยก็กังวลใจผมเป็นคนที่กังวลอยู่แล้วว่าต้องดูแลตัวเองให้ดี นะฉะนั้น เรื่องของเบต้ากลูแคนมันเป็นเรื่องที่เรารับประทานและมันสร้างภูมิต้านทาน อย่างน้อยก็มีเซลล์เพชฌฆาต สมมุติว่า โอไมครอนมันมาหาผมเนี่ย นะมันมาทำให้ผมติดโอไมครอนเนี่ย ผมรับประทานเบต้ากลูแคนทุกวันมันมีเซลล์เพชฌฆาตมันจะฆ่าทิ้งหมด มันจะฆ่าทิ้งหมดฉะนั้นไม่ต้องกลัวหรอกแต่กังวลไปเองครับ ตอนนี้ยังมีโปรเหมือนเดิมครับโปรพิเศษซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกที่นักวิชาการเขายืนยันชัดเจน คือศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข นะ ท่านก็ได้เอา ผลการวิจัยจากมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยต่างๆเนี่ย เอามาแปลเป็นภาษาไทยแล้วเขียนเป็นตำราผมก็ไปซื้อมาอ่าน นะหลายท่านที่เป็นนักวิชาการ ยืนยันว่าเบต้ากลูแคนเป็นชื่อสามัญนะครับเป็นชื่อสามัญมีหลายสิบยี่ห้อทั่วโลก แต่ของบุญรวีก็คือยี่ห้อเบต้าวัน ไม่มีวางขายท้องตลาดท่านสั่งซื้อได้ที่นี่ คือหมายเลขโทรศัพท์ นะ2เบอร์2หมายเลขที่ข้างล่างนี่แหละ add ไลน์เข้ามาหรือโทรศัพท์เข้ามาที่พนักงานเปิดบริการทุกวัน นะ วันนี้วันจันทร์นะวันนี้วันจันทร์คนก็ เข้ามาจองกันหนาแน่นนะครับก็รีบสั่งซื้อกันใครๆหมดขวดอะไรก็ว่ากันไป เอาละวันนี้เอาพอหอมปากหอมคอนะครับลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเฉ่งปีกันใหม่มาลุยกันใหม่ นะก็ลาไปก่อนจากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม